โลงแค่สัตว์ อะไรวะเนี่ยซ้ายบนล็อกเครื่อง
ซ้ายกลาง ล็อกเครื่องซ้ายบน กลางล็อก
โหนี้
โอนี้
อยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่เดี๋ยวลากไปเล่นซ้ายให้
เอาชิบหายพี่
แต่จะยากมาประตู
เดี๋ยวลงไปขวาล่าง แต่ฉันไปปั่นขวาล่างเลย
ไม่ไล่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 ไปวิ่งไปโซนไม่ล็อก ลงไปล่างกลาง
อย่าไม้ล่างกลางนะ
งั้นก็รอดิ
เดี๋ยวแบงค์เล่นบ้านฟ้าเสร็จเดี๋ยวกลับไปซ้าย
อะไรอะเจอแล้วเหรอ
อ้าวเจอใครวะเนี่ย
เจอโทมัสล่างกลาง
งั้นแบงค์ไปขวาบนเลย
เอา
ไม่เดี๋ยวก็เดินไปขวาบนเชื่อดิ
เอ้ยทิ้งเอ้ยไล่เล่นซ้ายฮะ
เอาเครื่องนี้เลยงั้น
ทิ้งไปขวาทิ้งไปขวาเล่นแมททึบไปแล้วล่าง
ยังไงก็มายังไงก็มาขวาแต่ยากมึงอย่านั่งอย่างนั้นเดินตามมึงโดนตีฟรี
โอ้ยอยู่นี่สามคน
เชี่ยมาแล้ว
ก็บอกแล้วมึงอย่ามานั่งอย่างนั้นมึงโดนตีฟรีมึงโดดทันในแบงค์โดดทันต่ออ่ะกูฉีกให้แล้ว
เลย
มันดักหน้าดักหน้าดักหน้ากลับมา
หนักหน้าก็กลับมาทางนี้เลย
อย่างนั้นมึงต้อง
โทมัสปั่นฟรีอีสปอร์ต
อย่างนั้นต้องไม่เจอมันนะจะได้ไม่ต้องเสียไม้
เรื่อง แอบก่อนแม่งและ แอบแม่งอะ
แล้วไงให้ผมแอบมันอะ
แอบก่อนมันเดินไปล่างกลางแล้วกูปั่นอยู่ขวาแอบกันก่อนเลย
ได้เจอว่ะพี่
แต่ถ้าเจอมันก็ลากเล่นฝั่งซ้ายไปเลย
ไปซ้าย มาอยู่ซ้ายปั่นขวาเลย ยัดแน่ เสียไม้เอ้ยเสียไม้เทพขึ้นไม้ไหวนะ
โหตัวเผาไม้นี่หว่า
โอ้โดนว่ะเฮีย ไม้หมู เออ
แต่ย่าเราปั่นล่างกลางได้ปะ กูไม่อยากปั่นด้วยกันเลย
โอ้ยโห
ทำเสร็จ ไม้ไหวล็อกเครื่อง เล่นเป็นแล้วนะ
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาบนต่อ
กูไปปั่นล่างกลางให้
เดี๋ยวแบงค์ลงไปล่างกลางฮะ
แบงค์ไปปั่นกับเตย่าเตย่ามีปุ๊บ
เลี้ยงเลือดว่ะ
แยกครับ
แบงค์ก็มีภูพี่แบงค์ก็มีภูเหมือนกัน
โอเค เจอปะไล่ปะ
ทิ้ง ระวังทิ้งนะ
ทิ้งจริง
ไล่ เอ้ย
อ้าวไล่เหรอ
ทิ้ง
เดี๋ยวก็ทิ้งแอบเลย
เอาดี
ไปบน
ไปแล้วไปขวาบนแล้วไปขวาบนแล้วแอบ เดี๋ยวกูไปยิวให้โทมัสก่อน
เจอว่ะไปขวาล่างไปขวาล่าง
ๆไม่เจอใคร
รออันตีหมดอ่ะผมอยู่
ไม่เจอใครไม่เจอใคร
ไม้หมูผมอยู่ไม้หมู
เออมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
กำลังไป กลางแมปไปบ้านใหญ่ไปล่างกลางมั้งนะ
รอก่อน
เดินวิ่งไปหามึงโทมัส
เออผมอยู่ตู้ ไม่เจอหรอก
เลือดไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหล
อยู่ไหน
เปิดอันตีเลือดไม่ออกอยู่แล้วมันพุ่งไปบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อ่ะมึงออกมาจากตู้กูมาฮิวแล้ว ตู้ไหน
อยู่ขวาบนอยู่ขวาบนอยู่ขวาบน
เออ
หมดเสียหายหลายแสนกูบอกเลยโลภไอสัตว์เรียบร้อย
หมด
ทะลึ่ง
อยู่ไหนวะอยู่ขวาบน
ปั่นล่างกลาง
อยู่ขวาบนอยู่ขวาบน
ล่างกลางกับซ้ายล่างไม่มีไม้แล้วใช่ไหม
เล่นไม้ไปสองแผ่น ใช่ใช่ใช่
เอาเครื่องนี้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 
ขวาบนอยู่ขวาบนไปขวาล่างไปบ้านไปทางไปกลางแมปไปบ้านฟ้า
ไม้วัวยังอยู่ป่ะ แบงค์ระวังมาหาแบงค์นะแบงค์วิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปเลยอย่างนั้นอ่ะปล่อยร่าง
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
กลางมาเลย
ระหว่างล่างกลางกับบ้านฟ้ามี safe zone อยู่แผ่นหนึ่งนะ
แต่โซนซ้ายล่างล่างกลางไม่เหลืออะไรแล้ว
มึงไปแอบแล้วตากฝั่งแมทมึงไปแอบ อยู่กูไม้วัว
ตรงไหนอ่ะ โอเค
โอ้ยปัดล่างนะเก็บปะ
ข้างหน้าต่าง
เออขึ้นไม้ไวด้วย ไม่ชัวร์ว่ะถ้ามีกั้นไม่ชัวร์ทึบไม้ว่ะ
โดนทีหนึ่งว่ะ ข้างหน้าต่างกูไปงกไม้วัว อยู่กับกู
เฮ้ยแต่สวยแล้วมันแยกปั่นสามคนอ่ะ
บ้านไหนกันนะ
ถ้า
บ้านใหญ่
ปั่นล่างกลาง เออบ้านใหญ่
แบงค์อะ
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไง
อยู่กูซ้ายบน
เออเวียละกูอยู่ขวาบน
อยู่กูซ้ายบน ลากเข้าบ้านใหญ่ ต้องมาไปก่อน
แวะทืบเครื่องไหมไม่ทืบเลยวะ
ไม่
ปั่น ขวาล่างต่อ
ก็โดนอยู่ดีอะ อยู่กู
เดี๋ยวพี่เอกให้ล้ม <laughs> เดี๋ยว บ้านใหญ่แบงค์ทิ้งไว้ก่อนนะมาปั่นขวาเอ
ทิ้งเข้าไปบ้านใหญ่
แบงค์มาซ้ายบนแล้ว
เปิดวะ
เอ้ยอยู่ไหนพี่
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง
มันปลาได้
เหมือนเขาได้เจอแบงค์ว่ะ
ทิ้งนะ
อยู่ใครอะ อยู่ใคร
ไม่
อยู่กับแบงค์ไม้วัว
ไม่มันต้องออก
ถ้า
อยู่กับ
แล้วล่ะ
มามึงแอบ
แบงค์ไม้วัว
สองคนอ่ะ
ถ้ามามึงแอบแต่อย่าถ้ามามึงแอบให้มันเจอกูเพราะกูเจ็บอยู่แล้ว
ว่ามา เนี่ยมันยังไม่เจอใคร
เฮ้ย เจอแบงค์ไม้วัวเจอแบงค์ไม้วัว
โทมัสมึงไปปั่นเครื่องอื่นกูปั่นขวาล่างอยู่มึงปั่นเครื่องอื่นเลย ไปรอตามบ้านใหญ่ก็ได้บ้านใหญ่ก็เยอะแบงค์ปั่นไว้อะเยอะจัดเลยบ้านใหญ่อะ
รอช่วยได้ปะผมมีดิ้นอ่ะ
ได้ เครื่องเหลือหมดเหมือนซ้ายหมดแล้วป่ะเนี่ยบ้านใหญ่กับซ้าย
ใช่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 
ใช่ซ้ายบนซ้ายกลางบ้านใหญ่
มีเฟืองมีเฟืองแป๊บเดียว
บ้านใหญ่เยอะจัด
ทางไม้
บ้านใหญ่มันเยอะ
ทางไม้
ใช่ใช่ กลางได้40แล้ว
ไปไหนไม่รู้ไม่นอนไม่หลับว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ตึงตรึง เราเอาบ้านใหญ่ออก
ยัดเฟืองแป๊บเดียวอะ
ขวา
ตามไป
เดิน
ล่างอะ
บ้านใหญ่ผมปั่นซ้ายบนให้อยู่
มาบ้านใหญ่นะเขาเดินมาบ้านใหญ่
ถ้าไม่ลากมาถ้าไม่ละ
การบ้านใหญ่
อยู่ไหนอยู่ไหน แอบดิช็อตนี้ หรือว่ามันยังไม่เปิดอ่ะ
เจอกูซ้ายบนนั้นนะไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เดินอยู่กลางแมปเดินอยู่ซ้ายกลางอยู่ซ้ายกลาง
เฮ้ย
ล่างไปล่าง
โอ้ย โอ้ยมาว่ะพี่เอก
เออมาดิ
เครื่องบอกนะอยู่ซ้ายบน
โยโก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  โยโกบ้านฟ้า โยโกโยโกขวาล่างปั่นเลยปั่นเลย
ไอ้สัตว์จังหวะนี้
เชื่อพี่เซย่ากูเปิดอันติว่ะ
รออะไรเดี๋ยวมัน
เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จติดแล้วติดนะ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 สวย
แทงจ้า
นี่ไง
เอายังงงอยู่คุณลุกมาได้ยังไง
บนกลาง
เข้าไปไหน
ประตูบนกลางกับอะไรวะ
อ๋อเปิดบนกลางให้
หาย
ล่างเหรอ
เปิดขวาล่าง ใช่ขวาล่าง
อยู่ไหนอะ
บนขวาบนจูอยู่
อยู่กูตรง
ขวาบน
ขวากลาง
ขวาล่างพี่
ไปไม่ได้รอก่อน
เปลี่ยนเมนนะ
เออ
บล็อกเลยไปบล็อกเลยพี่เสียเสร็จแล้ว
โทมัสมีนั่นอยู่ไม่ใช่เหรอรถทุก
ดิ้นใช่
กูมาละเปิดเลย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 
อุ้ยไอสัตว์
ได้อยู่
เปลี่ยนเมนเปลี่ยนเมนเปลี่ยนเมนเอ้ยไล่ไล่ต่อระวังอนุวัฒน์
มาดิ
พี่
ระวังไอ้เหี้ย
ก็มาดิก็มาดิ
สัตว์
เดี๋ยวหาโซน
ระวังล้มล้ม
ไม่โท
ขวาให้
ล้มผมล้มพี่เอก
มัสมึงล้มได้มึงล้มมึงล้มเลยมึงล้มเลยมึงล้มเลยถ้ามึงล้มมึงล้มเลย เออ
พี่ไอ้อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมคานบีบให้เดี๋ยวผมคานบีบให้มันอุ้มผม
ครับผม
โซนขวาไม่มีพี่
เอาไว้พี่ครบไว้ โอ้ยเฮีย
เอา
ไม่ทันวันนิดเดียว
เฮียผมจะแลกแล้วผมจะล้มให้เว้ยมันผมนึกว่ามันจะไล่พี่เอก
แต่แล้วบ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
พังเลยพังเลยให้มันอุ้มมันโทมัสลงไปข้างล่างอ่ะดีแล้ว
เอ้ย
ให้มันอุ้มมันโทมัสลงไปดีแล้วให้เออเดี๋ยวกูมาดีกรุ๊ปอยู่
เรียกไปดิ
มึงคานบีบเลยโทมัส
ไอ้โทมัส
บีบอยู่อุ้มอุ้มยังไงก็ต้องอุ้ม
เออ
อุ้ม อุ้มไปโทมัสนะ
แบงค์อยู่
ผมดิ้นช่วยผมก็ล้มอยู่ดีนะ
ไม่เดี๋ยวกูรอบล็อกไงฮิวเออ
จิ้มไปแล้วพี่เอกจิ้มไปแล้วจิ้มไปแล้ว
มันร้องบน มันมีอันติใช่ป่ะ
ไม่มีมั้ง
มันมีดิ
ไม่มี
มีไหมเหรอ
ไม่ต่อให้มันไม่มีมันก็เกือบเต็มเว้ยยังไงก็เต็มถ้าเกิดว่าช่วยอะ
มี
เต็มแน่ ยังไงพี่เอาไงให้ผมดิ้นช่วยเหรอ
แบงค์มีแลกเลือดอยู่นะ
มีอันติ
เอาเหรอ
เออมีอันติอยู่มีอันติอยู่รอ
เอาไง
เอาไง
ก่อน ก่อนรอก่อนรอก่อน
หน่วยแรกเลือดต้องไปรอตำแหน่งไหนเนี่ย
กูต้องวิ่งลงไปเลยวะ
กูจะตกเฟสแล้วนะ เฟสแล้วกูตกเฟสแล้ว
รอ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 ไม่เป็นไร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  รอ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 ตีหมดรอตีหมดกูรอกูแค่ล่อกูแค่ล่อกูแค่ล่อให้อันติมันเปิดอันติเฉยปล่อยตกเฟสเลยยังไงก็ต้องปล่อยปก
ปกติใช่ใช่
แต่โทมัสใกล้
ถ้าผมต้องตกเหรอผมต้องดิ้นนะ
เออมึงก็ต้องดิ้นเดี๋ยวแป๊บนึงดิใจเย็นๆดิมึงรอแบบจังหวะที่แบบมึงสุดๆแบบสุดท้ายไปเลยอะ
เออ
ปึ๊ด
ยังไงก็ต้องเอาเลยจังหวะสุดท้ายอะ
ปึ๊ด
เอาแล้วเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
เออแค่นั้นแหละ วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาก่อนเออวิ่งขึ้นมา
อุ้ยแต่ยังไม่ทันเฮีย
ได้แล้วได้แล้วจะได้แล้ว
แต่ตีมันหมดเนี่ยอันเนี้ยต้องเอาชุดเดียวต้อง
พี่เอกลงกับแบงค์ไหม
ลงเลย
แบงค์อยู่ฝั่งประตูไม้เอ้ยขึ้นมาแล้วเหรอ
ไป ไปดิไปดิมึงขึ้นไปดิ
ไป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 
กลัวเลือดมันเต็มไง พี่ส่องมันดิ
หมดแล้วไฟฉายกูอะ
<laughs> ตีลังกากลับเข้าไปที่ฮาเลยนะโทมัส
เออเออม้วนนะ
บัว
กำลังตะบล็อกแม่งนวันเต็มหลังไอ้สัส
เซอร์ไพรส์เลยไหม
พี่ผมรักพี่นะ
เปิด
แต่ว่าไอ้กันเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไหน